ต้องยอมรับว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ได้ส่งผลกระทบทำให้ประชาชนมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหนี้จากการผ่อนรถผ่อนบ้าน ผ่อนที่อยู่อาศัย ซึ่งรวมทั้งบัตรเครดิต ซึ่งเมื่อถึงที่สุดแล้ว ประชาชนที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้ก็จะถูกฟ้อง และมีการยึดอายัดทรัพย์สินของลูกหนี้ กรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรมเล็งเห็นถึงสภาพปัญหาความเดือดร้อนดังกล่าว จึงได้เร่งให้ความช่วยเหลือบรรดาลูกหนี้โดยจัดโครงการไกล่เกลี่ยทั่วไทย ร่วมใจช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ขึ้นในทุกจังหวัด โดยร่วมมือกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เปิดโอกาสให้เจ้าหนี้และลูกหนี้ได้เจรจากันด้วยความสะดวกรวดเร็ว และไม่มีค่าใช้จ่าย โดยมีผู้ไกล่เกลี่ยของกรมบังคับคดีเป็นคนกลางในการทำหน้าที่เจรจา ซึ่งผลของการดำเนินโครงการเป็นอย่างไรมาติดตามกันค่ะ
ก็ด้วยภารกิจของกรมบังคับคดีเนี่ยนะคะเป็นภารกิจในการบังคับให้เป็นไปตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลทางแพ่งและทางล้มละลายเพราะฉะนั้นการดำเนินการบังคับเนี่ยภารกิจของกรมสำคัญบางทีจากการยึดทรัพย์นะคะการขายทอดตลาดทรัพย์การยัดทรัพย์สินเพราะฉะนั้นกรณีดังกล่าวเนี่ยมันจะเป็นการดำเนินการเพื่อให้ทรัพย์ของลูกหนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นเงินและนำมาชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ปกติก่อนหน้านี้กรมบังคับคดีก็มีการจัดในปี 64 ที่ผ่านมาเนี่ยจะมีเรื่องที่เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยประมาณ 12,000 กว่าเรื่องเราไกล่เกลี่ยสำเร็จไปแล้วประมาณ 11,000 กว่าเรื่องเป็นทุนทรัพย์ประมาณ 7,500 กว่าล้านนะคะความสำเร็จของการไกล่เกลี่ยก็ประมาณ91% เรามีโครงการไกล่เกลี่ยทั้งหมดเนี่ยณตอนนี้ที่เราเห็นว่าที่ผ่านมากับที่ปัจจุบันที่ยังจัดไกล่เกลี่ยอยู่เนี่ยมันจะมีโครงการไกล่เกลี่ยทั่วไทยนะคะร่วมใจช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะที่ผ่านมาจัดมาตลอดและตอนนี้ยังขยายโครงการไปถึงสิ้นเดือนกันยายน 64 นี้ขณะเดียวกันเรามีที่เพิ่มเติมก็คือการจัดสินเชื่อนะคะโครงการไกล่เกลี่ยช่วยเหลือลูกหนี้สินเชื่อรถยนต์รถจักรยานยนต์เราก็จัดโครงการต่อไปจนถึงสิ้นกันยานี้เหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีโครงการไกล่เกลี่ยร่วมใจช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้านะคะแล้วก็ร้านค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะที่จะจัดก็จะถึง 31 สิงหานี้นะคะอันนี้เป็นโครงการที่เรายังดำเนินการอยู่ในไตรมาสที่ 4 อันนี้จนถึงสิ้นกันยาถ้าท่านถูกฟ้องคดีแล้วนะคะแล้วก็ศาลมีคำพิพากษาให้ชำระหนี้แล้วนะคะถูกตัดสินแล้วนะคะไม่ว่าจะถูกยึดทรัพย์หรือยังไม่ถูกยึดทรัพย์ก็ตามนะคะกรณีดังกล่าวเนี่ยอยากให้ท่านเข้ามาติดต่อที่กรมบังคับคดีเพื่อทำการไกล่เกลี่ยนะคะท่านยื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาทได้นะคะที่สำนักงานบังคับคดีทั่วประเทศของกรมบังคับคดีในส่วนตรงนี้หรือถ้าท่านไม่สะดวกเนื่องจากสถานการณ์โควิดตรงนี้เรามีระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้ท่านยื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยได้ที่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของกรมบังคับคดีก็เข้าไปที่ www.led.go.th นะคะของกรมบังคับคดีหรือสามารถจะไกล่เกลี่ยได้ที่ระบบ Session Call ของกรมบังคับคดีนะคะก็สามารถที่จะติดต่อขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาทได้ค่ะ